มาถึงช่วง
ทั้งเด็ดทั้งโดน
แล้ววันนี้อยู่คนเดียวก็ยังเอ้ยอยู่สองคนคุณก็ยังพูดแทนคุณปิยนันท์ได้นะครับ
ได้แหม
โอ้มีท่าด้วยท่าอะไรนะฮะเป็น
ชี้โดน
เป็นนักร้องลูกทุ่งคุณยิ่งยงหรือเปล่าต้องชี้หน้าก่อนไม่ใช่นะ
อืม ว่าจะไปฝึกร้องเพลงบ้าง
ฝึกร้องเพลงบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเห็นคุณไปประกวดร้องเพลงอะไรในงานปีใหม่ด้วยไม่ใช่เหรอแหมนะครับจะมาฝึก
เผื่อเปลี่ยนอาชีพ <laughs> อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยไม่ดี
อย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่านะฮะ
อืมฮะครับผม
มากันที่เรื่องเรื่องราวดีๆบ้างนะฮะเรื่องที่น่าสนใจที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องโอ้โห
อืม
ในช่วงนี้ต้องฮือฮาแน่ๆครับกับเรื่องนี้เรื่องแรกครับที่มีข่าวเลยกันว่าพบแมงมุมที่สามารถกัดคนได้ในประเทศไทยนะฮะ
ครับ เรื่อง นึกอืม
กัดคนตาย ตายเลย
โหนึกว่าขยุ้มหัวใจได้อย่างเดียวซะอีก
แม้ วันนี้มีแมงมุมขยุ้มหัวใจด้วยนะฮะแมงมุมชนิดนี้ครับทางด้านทีมนักวิจัย
อืม
จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับได้เปิดเผยว่าเขาได้ค้นพบนะฮะแมงมุมสันโดษเมดิเตอร์เรเนียนครับระหว่างสำรวจที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อื ม โอ้โห
โดยมันเนี่ยมีถิ่นกำเนิดนะครับในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อืม ไกลมาก
แต่มาได้ยังไงนะฮะเขาก็สันนิษฐานกันว่าจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งพิษของมันฮะทำให้เกิดตุ่มแดงคล้ายกับยุงกัด
นั่นน่ะสิ โอ้โห
แต่ว่าหายได้นะในในเวลาแค่ไม่นานเอง
อืม ฮะ
แต่ว่าบางรายเนี่ย
อืม
อาจเกิดอาการอักเสบครับจนอาจทำให้เนื้อเยื่อตายติดเชื้อเสียชีวิตได้ฮะ
โอ้โห น่ากลัว
บางรายเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะฮะ
อืม โอเค โอเค บางราย
โดยแมงมุมชนิดนี้นะฮะมีนิสัยซ่อนตามซอกมุมแล้วก็หากินกลางคืนนะฮะไม่ดุร้าย
อื
ทั้งนี้นะครับโอกาสหลุดรอดนะฮะมาสู่ชุมชนเนี่ยเป็นไปได้ยากทำไมรู้ไหมเพราะว่าถ้ำนี้นะฮะที่พบแมงมุมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของกองทัพครับ
ม อืม เพราะอะไร โอ้โห นะก็หวังว่า
ก็แล้วมันก็ไม่ไม่อพยพหนีด้วยคือไม่ไม่ย้ายถิ่นฐาน
หวัง อืม หวังว่ามันคงไม่ไปไปชุมชนเลยนะฮะไม่ดี
ถ้าคุณไม่ไปก็ก็ไม่เจอฮะ
ไม่เจอนะฮะ
ครับ
มาเรื่องต่อไปนะฮะ เมื่อกี้นี้แมงมุมเนี่ยเป็นสัตว์เล็กใช่ไหมฮะอ่าอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเล็กๆจิ๋วๆ
อ่าเซ็กเล็กครับ จิ๋ว
อ่า
ใครครับนิวจิ๋ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรฮะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ดินจิ๋วนะฮะ
ที่ดินจิ๋วที่ดินของของอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ไม่ใช่เหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับเป็นที่ดินที่แบบขนาดเล็กจิ๋ว
อ๋อขนาดนิดเดียวนะอ่ายังไงครับ
เอ อไปดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยครับ เป็นกรมที่ดินนะฮะ ได้นำโฉนดที่ดินจิ๋วในพื้นที่อำเภอหางดงของหมู่บ้านทิพย์พิลม มีความยาวนะฮะ หนึ่งจุดสองเก้า เมตรยาว
หืม
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เมตร แล้วก็ฐานกว้าง ศูนย์จุดเจ็ดสาม เมตร คำนวณเนื้อที่ได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ตารางวา หรือขนาดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ฮะ
เท่ากับฐานของหลักกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ เล็กนิดเดียวเอง เดิมนะฮะที่ดินเนี่ยมันมีอยู่สี่แปลง แต่ต่อมาเนี่ยเอามาทำหมู่บ้านจัดสรรแล้ว เกิดที่ถนนคล่อมระหว่างแปลงที่ต้องตัดถนนนะฮะ
อืม
จึงเกิดเศษที่ดินขึ้นจนต้องออกโฉนดอีกแปลงหนึ่ง
อ
แต่ทีนี้นะฮะที่ดินนี้นะฮะไม่ได้ทำลายสถิติ
ืม
เล็กที่สุดใน
มีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
ใช่มีเล็กที่สุดในประเทศไทยนะฮะ รู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
ผมว่าน่าจะเป็น แถบแถบภาคเหนือป่ะ
อยู่ อยู่ ไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละอยู่ในรามอินทราซอยแปดนะฮะ
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
ซอยแปดแยกสี่นะฮะคำนวณเนื้อที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ตารางวา
อ๋อเหรอครับ
งูเล็กนิดเดียวนะฮะเล็กที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว
อืมคุณอยากไปดูไหม
ก็ก็อยากอยู่นะ
อ่าลองนั่งหานั่งรถไปดู search ใน Google Map เอา
<laughs> รามอินทรา
นะครับไม่ไกลจากนี้มากนะครับต่อกันด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารบ้างครับเกี่ยวกับพ่อครัวและการทำอาหารญี่ปุ่นครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าทางญี่ปุ่นเขามองว่ามันไม่ค่อยได้มาตรฐาน
โอเคฮะ อืม โอ้ ครับ ฮะ อืมอืมน่าสน อ้าว อ๋อเออเข้าใจเข้าใจ
อ่าเขาก็เลยครับกำลังคิดค้นวิธีการทำยังไงให้ให้พ่อครัวในต่างประเทศเนี่ย
อืม
ทำอาหารให้ได้มาตรฐานของเขา
อ๋อ
โดยทางด้านกระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงครับกำลังจะเปิดตัวระบบในการรับรองเชฟอาหารญี่ปุ่นชาวต่างชาติ
อืมครับ
เพื่อเพิ่มคุณภาพอาหารที่เสิร์ฟในต่างประเทศครับและเพิ่มความนิยมของสินค้าเกษตรและประมงของประเทศครับ
ครับ
หลังจากพบว่ามีมาตรฐานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
อืมครับ
โดยเตรียมทำคู่มือตรวจสอบระดับมาตรฐานของพ่อครัวครับซึ่งพ่อครัวเนี่ยก็แบ่งระดับด้วยนะอย่างระดับสูงสุดเลยเนี่ยก็คือระดับทองเนี่ยสำหรับชาวต่างชาติที่เคยทำงานในืญี่ปุ่นนะฮะตั้งแต่
อ๋อ อ ม ฮะ
สองปีขึ้นไปก็เคยมาเป็นเชฟนะ
สองปีขึ้นไปอ่าอ่าเคยเป็นเชฟอืม
อ่า ระดับเงินครับสำหรับผู้ที่เรียนทำอาหารในวิทยาลัยด้านอาหารนานกว่าหกเดือนครับ
โอ้
และระดับทองแดงครับสำหรับผู้ที่ฝึกอบรมไม่กี่วันนะฮะ
ครับ อืมครับก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะแล้วก็เห็นว่ามีคนไทยหลายคนก็เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นนะฮะก็น่าจะเหมือนกับว่า
อืม คืออะไรครับ
ก็น่าจะเหมือนกับว่ามีเอ่ออะไรเนี่ยมาตรฐานเนี่ย
จริงๆอาหารไทยน่าทำนะอันนี้อันนี้ในมุมส่วนตัวส่วนตัวผมนะเพราะว่าอาหารไทยนี่ก็ไปสู่ไปไกลสู่หลายประเทศทั่วโลกเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางทีรสชาติเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดั้งเดิมมาก
อืม อ่ะฮะ ใช่ อ่าก็คง
แต่ว่าผมก็เคยคุยกับคุยกับคนทำอาหารหลายคนก็บอกว่าก็มันก็ต้องเอาใจคนในท้องถิ่นไม่งั้นก็จะขายไม่ได้
อืมอืม อ๋อ นั่นน่ะสิ บางทีคนไม่ทานเผ็ดก็มีไปขายเมืองนอกอย่างเงี้ยเออแต่ว่าคนไทยนี่ก็ชอบแบบรสเผ็ดอะไรประมาณเนี้ยเออไปกันที่ญี่ปุ่นยังยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะฮะไปดูความสวยงามของรถไฟชินคันเซ็นกันบ้าง
เออ เออ รถไฟชินคันเซ็น
อ่าครับผมซึ่งที่มีชื่อเสียงนะฮะ
ครับ ทำไมฮะ
มันถูกตกแต่งสีสันนะฮะด้วยงานศิลปะภาพถ่ายนะฮะของมิกะนีนะงาวะนะครับจากงานเทศกาลดอกไม้ไฟฤดูร้อนที่เมืองนางาโอกะจังหวัดนิกิอะขอไปครับ นิอิกาตะนะครับตามโครงการที่มีชื่อว่าเกนบิชินคันเซ็นตกแต่งทั้งภายนอกและก็ภายในของรถไฟให้เป็นงานแสดงศิลปะเคลื่อนที่ที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลกนะฮะ
อือฮึ
เอ่อทั้งนี้นะฮะบริษัท East Japan Railway ถ้าคาดว่าจะเปิดให้สาธารณชนได้ชื่นชมในราวเดือนมีนาคมนี้นะฮะในเส้นทางเอชิ ขอไปครับเอชิโกะยูซาวะแล้วก็นิอิกาตะของสายโจเอสึนะฮะใครสนใจก็ไปชมกันได้ครับ
ผมสนใจครับแหมแต่น่าน่าสนใจมากแต่ปัญหาก็คือชินคันเซ็นแพงอยู่นะ
อื ม โอ้ แพงนะฮะ
<laughs> ตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นก็ขึ้นเหลือเกินนะฮะ
อืมนั่นน่ะสิฮะ
ปิดท้ายครับกับเรื่องราวที่บอกว่าโอ้โหเนียนจริงๆครับสำหรับห้างสรรพสินค้านี้ครับ ไปเนียนไงคือสร้างมาแล้วแบบโอ้โหเหมือนกับเหมือนกับ
อืม ยังไง
แห่งแห่งหนึ่งแหล่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาครับ
อืม มันคือ
ซึ่งห้างสรรพสินค้านี้ครับอยู่ในจีนทำทรงเลียนแบบกับสำนักงานกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเพนตากอนนะฮะ
อ่า โอ้ โอ้โห
แต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าครับ
เออ
แต่ทว่าปัจจุบันนะกลับกลายเป็นอาคารร้างไปซะแล้วฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ไม่สามารถชักชวนแบรนด์ต่างๆนะครับให้มาเปิดสาขาได้
อืม
เนื่องจากโครงสร้างภายในอาคารนะครับซับซ้อน
อ้าว
หลังจากนั้นนะครับห้างก็เลยทำมาเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้านำเข้าแทนครับแต่ก็ไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้เช่นกันครับ
อ
โดยืทาง
ม
นครเซี่ยงไฮ้นะครับก็หวังว่านะครับการเปิดตัวของเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์นะฮะจะส่งผลกระทบทำให้ห้างนี้นะครับกลับมาคึกคักได้เหมือนกันครับเพราะว่าห้างนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ครับ
อืม อืม อ๋อครับผม
สนใจไปเที่ยวไหมจีน
เออ ก็อยากไปอยู่
ไปดูเพนตากอน
อ
แต่ตอนืนี้ร้างแต่แต่พอดิสนีย์แลนด์เขาเปิดอาจจะไม่ร้างก็ได้
ม นั่นน่ะสิ อาจจะดึงดูดคนให้เข้ามาชมก็ได้นะฮะ
นะ ครับผม
ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ